น้าหมูครับเห็นตอนนี้ทุเรียนภูเขาไฟเนี่ยมาถึงที่ดอนโม่แล้วใช่ไหมครับ
ถึงแล้วครับ ที่ถือนี่เป็นภูเขาไฟทั้งหมดนะที่อยู่ในข้างในก็เป็นภูเขาไฟทั้งหมดนะครับ มีขายแค่จำนวนจำกัด แต่ราคาถูก มีตั้งแต่ราคา160 บาท ถึง200 บาท เป็นตรงไซส์ส่งออก
แล้ว
แล้วทางร้านเรารับประกันเนื้อ รับเคลม
คุณภาพนี่ไม่ต้องกลัวเลย
ครับผม
นะเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าคุณภาพเนื้อเป็นยังไงนะ เนี่ยนะครับเนื้อของ
ยังดิบอยู่
ทุเรียนภูเขาไฟ
อันนี้ยังเนื้อดิบ
อันนี้เนื้อดิบเนื้อเขาเรียกอะไรฉีกไก่
กรอบเลยกรอบหวาน
กรอบหวานเลยนะ
ครับผม
นี่นะครับ
กรอบหวานมัน
ที่ดอนโม่นี่รับรองได้มีทั้งจันทบุรีระยอง
ครับผม
แล้วก็ภูเขาไฟ
ครับผม
แล้วทุเรียนเรานี่ของแท้
ใต้
ของแท้แน่นอน
ครับผม
นะฮะ
จากสดจากสวนทั้งหมด
ใช่ครับเพราะว่าน้ำหมู
ทางเราไม่ใช้น้ำยา ใช้ธรรมชาติ
ไม่เคยโกหกนะ ถ้าพูดถึงน้ำหมูทุเรียน ของดอนโม่นี่ไม่มีใครไม่รู้จักแล้วนะตอนนี้ทั่วประเทศนะครับเพราะว่าเป็นผู้ที่มีความจริงใจกับลูกค้าซื่อสัตย์นะครับคำไหนคำนั้นก็ถือว่า รักษาเอกลักษณ์เนี่ยนะครับจำหน้าน้ำหมูไว้นะครับ
ครับผมการันตีลูกค้าทุกคนครับใหม่เก่าการันตีให้ทั้งหมด
เนี่ยนะครับ
ครับ
สุดยอดจริงๆนะครับก็มาได้เดี๋ยวตามเบอร์โทรนะครับ
เชิญได้ครับเชิญได้สัมผัสในตัวเองได้เลย ต้องกลัวถ้าว่าหรือเสียงลูกค้า
ครับ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น
ครับผมครับผม
นะแต่ตอนนี้ผมว่า มือคำนี่เห็นแล้วนะน้ำลายไหลเลยนะทุเรียนภูเขาไฟ สุดยอด เนี่ยนะครับ ไม่บอกไม่รู้ โอ้โหภูนี้นะภูเดียวนี้อิ่มไป3 วันเลยนะอันนี้ สุดยอดจริงๆ ทุเรียนภูเขาไฟนะตอนนี้มาแล้วที่ น้ำหมูผลไม้
ผลไม้
ดอนโม่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์อย่าลืมโทรติดต่อมาได้นะครับตามเบอร์นี้เลยนะครับ
แล้วใช้เฟซอิสระ